สวัสดียำสาวพี่น้องวันนี้เรากาจะไปส่งขี่ไก่เนาะส่งขี่ไก่คาบูกะไปรับเาแพนด้า ສາວເນາະເບິ um But, ່ງເນາະໂດຍໄດ້ແມ່ນມີໝໍກວ່າບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນໝໍຫຼາຍທົ່ เขามีไต้คัดเลี้ยงหรจะไม่เป็นไรมั้งโอ้เกียมจะไปกินตอนมันเลยเนาะฮะพักงานเลยกินตอนเอาเลยนะสวงนี่นะจะนอยวิทย์นี่แม่นวิทย์เลยได้ฮะโอ้พระท่านแหลีบ่อ คุรลีเฮ้ยนอเอ้ยไปออยู่จัดดสิสอบแต่นอมัสรอขอจ่าะั้หมดเนึ่พกสาันดาวละันดาวเสเออซ้ำกันแล้วเยเฮือนบ่ ໄປຈະໄດ້ປ່ຽນລະບໍມັນປ່ຽນປ່ຽນລະບໍອັນນີ້ມັນກະຄ່ອຍຄ່ອຍເຮົາສັງເກດບາດນັບເອເດນະອັນໂຕຈົນແນ່ນາແນ່ນາອ່າຄັນໄວສັ່ງແອນອະປະຍູນເລື້ອຍມັນຈັກແປອອກລະທາງດາວໄດ້ກືມບໍ່ກືມເອີເອກະສອບອື

เป็นเดือนจะใส่ได้ด well, ้นาะแต่ผลได้แรงใก่เออแค่ลมดมัแดดบ้าตชอบบ้าชอบยกบกระเทือนไหมยุยนกวนกุ้ยุ้ยะครับแมนแมนแค่สบายบอสนั่งสองสามสี่ห้าหกหกกันนะเด

กั้นบนเนี่ยไม่ทอากันได้ยูนวเนี่ยอันวตัวตัวสิบสองเอนับได้เด้อเยอครบยาพกสิบห้าพันพกค่า ช่วยเปกติลร้องไครพ่เลยแถวตลาดลวดเสื้อผอันเวทถงย่เฮ้ยบางเท่กนเงี้ไม่ใกลก็เลยก็ว่ไม่เคยเออยังอากาวนองไคร่พงไรวด้เอาเงินให้คอยสลมัดแต่เนี้นี่ระวันมัดทงหมดใบนี้ก็ได้มันมุนมด คไก่สดเอไก่สด็เอาเออสดเพราะว่าี้ไก่ปนแกบกับต่งอีเลจารนี่บุเอาลำซ้อมๆแล็เทิร์มาชมคยหันคยหันสีดาดอคายหันพนน้ำเออคันเอากับพรมกันก็ได้เออพอดีจะนั่งรถนะจากสีดาวจะสีไก่แต่พังมึงคนเบียดกับวามใจ จักแนะว่จะได้ผู้แนหรอสิได้กินต้นอีกแลเดิข้นแลข้นแขวเย็นยะยนไหม่ะี่มัตดสีเป็นเปลี่ยนยคือะไสีเปนเปลี่ยนอยู่เอ่ยอาก็เริ่มเปลี่นสีข้างหนาด้วยในะเลือดประตึงเนาะรี่ับยะตาพีเจาจับเลยเนาะ ใส่นางพี่เอ้ยเอ็มปอนยะเนาะนางไอซีกาแฟแอนทรปนองเลยไอซีกาแฟเยะเลยเดอไอซีไข่เนาะสิบสองซอยังไงเอ้ยงั้จะต้อนเี่ยถดอยหกม่วงหกม่วปยไปแต่เช้าเพถาได้แล้วได้สินม่วงะ้ำแปดมง มาน้ำเลยคันคอยหันคันคนอื่นหันบอกปันได้ไปใสก็ไปน้ำอยังว่าอย่งว่าไปหางัวนี่ก็ไปคอยไล่เมื่อนี้ตะนางเขาคอยหาเส้นไปการจะสื่อซื่อโยงงานนั้นด้อสปดมันจะถึกที่สุดสี่แปดโงงานไงตะบอมันนา เออเออตอนนั้นแล้วหรงงานเขาผลิตทันเป็นซื้อเป็นซิบคู่คนนเซื้อตมนี่อยากออมาเพือนอ่อันนี้ลวดนีซองโกะโกกับมนี้อ่เนาเติบได้นี่แต่พี่หอดผุนหอดผุดอ้อบานาลมดนตีเยเด้

เราว้จังเดีย้เอ็นเม็ดแปีทะโยบาร์โกนอนพักสบายได้ฮะนอนพักเครื่อนนี่สบายเออน้นพักขั้นขันก็นึ่งหันได้มันสิได้อไหม มกอ้นเลยนะตัวนี้เก่ันเออกเนา่ดอกันยใน้จับนี่ยังงห่างๆอยู่ักมันทนคือกันแต่ว่าตัวนี้ันเอาตน้อยดอันน่ะแกดล่ะเออเว้ยๆแกดอันนี้ยคมีเม็ดนึงก็มีด้านพักเพื่อไก่นเด้อเม็ดนึงหันเพื่อไก่อีก คือเกาและไก่วินอีกนัแนเนี่หลังังันแปดท่านเพียงนี่หรอันให้จงสองเกาะจ่องแมดปดกลางเบงะอ่ากบกวยนะบานเกาะเออาย่สิบสองซอฟโลนึงโลนึงนะ ลองน้อาบอบผู้ก็ได้อยู่30ประมาณตามเหตุยอย่างนี้ดิซอบป้ายบรหุดอกอกแต่รวนแง็บรอดดอกแล้วเตะกระทงงานนี่ะ่า้ะลองสั่งออนรุยตะมแต่ให้กะยะอยู่หักมนราดนเลคักคนะคันขี้แกบกะโอ้ขี้แกบป้นขี้ไก ສົດເດເອອັນນີ້ຄິໄກ່ສົດເຢີລອມຍະຫມຸກສອບເດແຕ່ກະຈອງໃຫ້ແບບໄປເຫັນໂຕນີ້ຫັ້ນວ່າຄິກສົດຕຕ່ມອກກມີຢອກໍາໜວຍຫນນາອລດ น้อฝอันนี้นะจูดเลยนะเออ้แดบิี้แ่อนขี้ันนไก่อันนั้นกับคากคือกันอันนั้นกัคากนอันนัขีแก่สดสบคคนขี้แก่สดขมดอนนั่นเลยเอามาโมกึนมมรามเร่เออได้เรื่องได้เรื่องอยแฮเบอักอันต่อเบอดาวัพุนเด้ดอนเนี่ วนอขี้ไก่เปียกยันจะสรุปนี่มันง่าเนี่จะตัดกระตุกก็ได้น่อยๆฮะแตุกับพห้อมๆเออนีกว่าเจ้าสิไปใส่ขี้ไก่เปียงมันดีดใส่ปลามันสรุป เออฮักจะใส่ไก่เปียกไก่ย่างยากแน่ล่ะบัดนี้จ้างข่อยเด้อบ่ใส่เด้อไก่เปียกเด้อบ่ใส่ก็ไอ้ก็ไอ้ไม้ฮเด้อเาซอกนึงข่อยตบัดว่าบัดว่าตอนแรกวพอเออม่หพงานก็ได้ซํานึงเออบ่มนี่ตลายตน้อยเนาะบัดีเมื่อยแน่กสหลายๆแน่แม่นบ่เออ มันงันรัวหนึ่งบ่บัดไปเือกน้ำเลยแห้งรั่อ่ะเมนขาเอกใส่บ่เมนบ่เมนอยู่ไก่หันเมนันคอูหันเมนคอเตงบ่เมนเด้อ

บอกบเมีนเท่าเองค่ะเพื่อมูเพื่อเหานี่ยแล้วก็เห่าใส่คุดแล้ว่าเมื่อว่าจะนอยมัดรุเอีนดอก รุ่ยมาฮะวันนี้ใส่แล้วจะกันมีปุ้ยกับยอดปุ้ยบันนี้ครักันแยงเบิ้งแยงแยงกันคือส่วนกายยันทิศหนึ่งเธอหนึ่งครับไปแย่งกันแห้งหู้ซึกว่ามันงามไหมมันเป็นสัริสัจนี่ที่นาจะไปเบิ้งโหลดนี่พ้นมันเราเย็นโยยเนอะเพราะว่าเราพื้นัดกระเพหน่อยทันแล้วเบิ้งคือเพียบกว่าบุกขึ้นสิได้เก็บปั้นหนังสัม สิจนตายหมดก็ยังว <mercy> <which one gentleman intake> ่าใครน่บ่ได้ใส่คือกันเด้อพี่กายหั่นใส่แต่ปุ๋ย2เทื่อบ่ได้ใส่ตะนางก็เต็จเลยว่าว่านเลิกคงเฮียนนี่แต่งซวยบ่แต่งยะบากอบ่นอดลิทันก็แต่งบวนมูกอก่อเลยตเลยตะือแกแต่งนเออ หกสิบห้าที่ใจสดวันนี้ทุนก็เลยมา่อนโอ้ยบอนก็สอบละพันเท่านั้นเบอร์เออขันสั่งบอกก็กค่สี่สั่งง่ายขั้นไยเอ้ยตะดุงเออหาสิบสอบอืแต่ว่าราคาเราก็เลยเป็นเป๊ะเด้ออาจจะบอกคือเก่านาะมันเป็นจังสั่นอีกได้ คือในนี้ถ้าสร้างมาเตะไทยบัดเงินบาทมันเทียบเท่ากับราคาข้ามอีกเขาปั๊บหม่มันก็สิขึ้นไปอีกนบาราคาอาชีบไดราคาเก่าก็มีเงิบาทล่เนี่ยริ่มแล้วเริ่มบัดลงบาดขึ้นนั่นแหละ

ตังแต่ละบอนตังอยู <masa> <m ess ante> right ่หันไปถามไล่ๆมองเอามันมาคือกัน เอดำหนี้เฮาผักคืองรูกผักผามาเป็นหมื่นหมื่นหมื่นเกว่าผักสุ่ะเพื่อเอาเทไรเป็นนวดเป็นเมียกับหบ้านใอยได้อีไได้หัวผุงดเป็นนวลูกยันเมี่ยกันได้อีไร

แต่ขั้นต่ำนะมืะดหาเมื่อน้ทงนมืนหาเพิ่นเอาค่าโอ,นนอดนทา พนึ่งคันหนึ่งสิบตัวสิาพันคันหนึ่งิบตัวสิาพันเดี๋ยวนี้ได้ตะกอนของผมจ้ะเดี๋ยวนี้นี่ว่าเีดวยาดยได้เหมนเอาบหนะสามสิบเมตรเลยเมาหน่อยมาตะน้ผู้เรียนซ่เนอเอ้ยคนซิมเนกันเลยห้าเซนปลามันเดาดิฟังัเลย กูจองแตงแะบอลอันนี้กงเต่บได้อันนอสามสิบดน้อแกสามสิบเน้อกะจังเล็บเออเล็บแดก็ยืงคาว่าเนี้อเคร้ยงแกะกระดิ่งแกแต่ว่าคุณภาพดีสิโอ้กวเออหักหน้าจะได้ ขั้นว่าได้ค็คือสินอีหนึ่งเอาใี้แ่งบนลรมดุงอย่างเงี้ยพอดีก่อป้ายอันทางควางหน่งขทางยย่างเงี้ยสองสองก่อป้ายสองก่อป้ายพ่อเาะออืม โบอันน้อยครับคันว่าเฮพเอมนนี่ยเบอร์ซูทเล็กทารอนอยก้อนกระไดฮะเออเออเอออยาเตะเพกแกสั่งฮะตะส่วนเนี่ยกูหางก็พิงเปล่าเลยเที่ยวคือการค่ะ โอ้สวนบานทุก oh, อีลาลคยหไม่ก็อ you พ know, ี่น้องสอมาไม่กระจบก็ม okay, anyway right ีก้อโอ้บ้านเลียงไก่เห็นบ่เจ้ากน้าทจักรลาดเล่าเอาละเออขีไปน้ยาพิมซาอาหารโอ้ยยืดส่วนนี่ไล่เพิ่มอีกพันหนึ่งคารมันลดเด้เออกับพอดีเลยเอาพร้อมกันกับไอไม้ยังยุดเทียง เอ, all, เออคระโดเลยอีไปเลยโทรไซ่บโทรกันนี่แล้วอยู่นี่แล้วไก่ไก่นี่นี่แล้วไะทางไปดอไป่ง